ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน ครั้งที่หนึ่ง กรุงเทพ จัดโดยกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปทและสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ Impact Hall ห้า เมืองทองธานี นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสเปิดเผยว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านพร้อมสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจอันเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนให้สามารถไกล่เกลี่ยหนี้กับสถาบันการเงินเพื่อให้กลับมาชำระหนี้ได้ตามความสามารถรวมถึงให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟูธุรกิจหลังโควิด สิบเก้า และเปลี่ยนหนี้นอกระบบเป็นหนี้ในระบบลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนพร้อมให้คำปรึกษาทางการเงินแก่ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปภายในงานจะได้พบกับมาตรการช่วยเหลือลูกค้าประชาชนและผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่พิเศษสุดๆจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ในงานนี้เท่านั้นได้แก่มาตรการช่วยเหลือลูกค้าในปัจจุบันของธนาคารผ่านสามมาตรการสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำสลากออมทรัพย์ธอสและบ้านมือสองธอสคุณภาพดีทำเลเด่นจากทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพัน รายการ
ธนาคารก็จัดมาตรการเป็นพิเศษมาสำหรับลูกค้าที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล เป็นมาตรการที่ให้ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง สิบ เดือน มาตรการนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษถึง ยี่สิบสี่ เดือน ผ่อนในช่วง สิบ เดือนแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนชำระแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง และนอกจากมาตรการ เอ็ม ยี่สิบสอง ที่ธนาคารมีให้บริการแล้วนะคะ ก็มีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ ณ วันที่ท่านมายื่นกู้นะคะ ไม่มีหนี้ค้างชำระ ท่านก็สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษในงานนี้มายื่นขอสินเชื่อกับธนาคารได้เลยค่ะ สำหรับทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอส.บ้านมือสอง ธนาคารก็มีมาร่วมงานกว่าพันรายการ โดยให้ผ่อนดาวถึง สามสิบหก เดือน ในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีส่วนของเงินฝากนะคะ อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานค่ะ วันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์